วันนี้พี่อ้อจะมาใส่ปุ๋ยต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นต้นยี่หร่าค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ยี่หร่าเนี่ยเอาไปผัดเนื้ออร่อยมากๆเลยค่ะ ผัดเผ็ดเนื้อใส่ใบยี่หร่า สุดยอดมากเลย วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยต้นไม้ค่ะ ก็เป็นปุ๋ยคอกหมักนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็จะมาดูต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ก่อนนะ อันนี้ก็เป็น ขึ้นช่ายนะคะ ที่พี่อ้อเอารากเขามาเสียบๆทิ้งเอาไว้นะ ตัดกินไปหลายรอบแล้วค่ะ เวลาเราซื้อมาถ้าเผื่อเขามีรากติดมาด้วยเนี่ย เราก็เอารากมาเสียบไว้ในกระถางนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะ แบบนี้ก็จะช่วยให้เราประหยัดได้ค่ะ แทนที่เราจะไปซื้อครั้งละสิบบาท เราก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยนะคะ นี่เป็นปุ๋ยขี้วัวหมักค่ะ หลายคนก็อาจจะคิดว่าเมื่อเราได้ปุ๋ยคอกมาแล้ว ก็เอาไปใส่ต้นไม้ได้เลย จริงๆก็ไม่ผิดนะคะ แต่กว่าที่ปุ๋ยจะย่อยสลายก็ต้องใช้เวลานานมากๆเลย เพราะว่ายังไม่ผ่านกระบวนการย่อยสลาย พืชยังไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้ แล้วจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี่ยก็จะดึงไนโตรเจนจากพืชมาช่วยย่อยสลายปุ๋ยคอกด้วยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้พืชขาดไนโตรเจน ทำให้พืชใบเหลืองค่ะ และในกระบวนการย่อยสลายก็จะมีความร้อนเกิดขึ้น บางคนก็ไม่รู้นะคะ เห็นใส่ปุ๋ยไปแล้ว อ้าว ทำไมพืชยังใบเหลืองอยู่อีก ยังไม่พอใช่ไหม ใส่เติมเข้าไปอีกค่ะ ก็จะยิ่งทำให้พืชของเราเนี่ยตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความเข้าใจในการใช้ปุ๋ยคอกด้วยค่ะ บางคนอาจจะถามว่าแล้วปุ๋ยคอกที่ยังไม่ได้หมักเนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปใส่ต้นไม้ได้ไหม ก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าต้องใส่อย่างเบาบางมากๆนะคะ แล้วก็อย่าใส่ให้มันติดโคนต้นไม้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกิดความร้อนนะ แล้วก็ต้นไม้เราก็อาจจะตายได้นะคะ ทางที่ต้นไม้เราจะได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือ จะต้องทำเป็นปุ๋ยคอกหมักก่อนนะคะ ให้เขาผ่านกระบวนการย่อยสลายก่อน แล้วพืชถึงจะนำไปใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกที่พี่อ้อหมักเอาไว้เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าปุ๋ยคอกเนี่ยจะมีลักษณะร่วนเหมือนดินร่วนๆเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็จะเป็นก้อนแข็งๆค่ะ พี่อ้อก็เอามาหมักแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็จะใช้แค่ขี้วัว อี เอ็ม แล้วก็น้ำนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่ง่ายที่สุดแล้วนะ หลายคนก็อาจจะมีหลายสูตรนะคะ ก็แล้วแต่สูตรใครก็สูตรใครนะ แต่ว่าพี่อ้อเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะคะ เพราะว่าเราปลูกพืชกินเองนะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ ทำให้ง่ายเข้าไว้ พี่อ้อเคยทำคลิปปุ๋ยคอกหมักมาแล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะกลับไปดูได้นะคะ ย้อนกลับไปดูได้เลยนะ แล้ววิธีการนำไปใช้เนี่ย เราก็สามารถที่จะนำไปใส่ต้นไม้ได้เลยนะคะ ก็คือว่าใส่เหมือนปุ๋ยทั่วๆไปนะคะ ก็คือใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำตามแค่นั้นเองนะคะ ใส่เดือนละครั้งก็เพียงพอแล้วนะ นี่แหละก็เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ปลูกผักกินเองก็แบบนี้แหละค่ะ ไม่ต้องเรื่องมากนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ